สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายนะคะแม่ดาก็ มาดูนะคะเห็ดตรง ต้นค้อนี่ว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเคยมีเห็ดปวกออกนะคะช่วงนี้แดดร้อนอบอ้าวนะคะ เห็ดปวกออกนะคะ โอ้โหตรงนี้ก็ดอกไม้นะคะสวยงามมากนะคะเดี๋ยวจะพาหาเห็ดนะคะวันนี้นะคะโอ้ ดอกไม้สวยงามมากเลยเนาะ สวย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  ฝนจะตกอีกไหมเนาะวันนี้บอกว่าฝนจะตกทั้งวันนะคะแต่ว่าแดดเปรี้ยงๆนะคะ โอ้เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเจอเห็ดปวกหรือเปล่านะคะ มันเคยออกนะเห็ดปวกตรงนี้นะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆมากเลย แต่ว่าปีนี้ทำไมมันไม่ออก ยังไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เขาเจออะไรกัน เฮ้ยเขาเห็นอะไรเดี๋ยวเราไปวิ่งไปดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป ไปไป มีอะไรมีอะไรมีอะไร เขาคิดอะไรกัน เขาเจออะไรกัน ต้องวิ่งไปดู โอ้โห วิ่งไปดูวิ่งไปดู เขาเจออะไรกันเนาะ
ไอ้สนุกแบกจุกเรียน
บางเพื่อนมันแบกกระจกมา
ทางปวดโทษเลย
ไป
เอาฝาก ยังหวานนี่มันคือเรื่องด่วน ว้า เห็ดเพาะ
ดูดิ
เว้ย เต็มหมดเลย
อุ้ยทำไมมัน ออกหยะขนาดนี้
เสือบอกว่าลายนะผมถือจอบเรียนเอา ขาเขา
ป้าบิ
นี่แค่นี้นะนี่
ก็เสือจำได้ว่าปีที่แล้วแถวนี้มันเยอะไง
อุ้ยดูมันแตก โอ้มานี่เอาปลาสมอมานี่ โอ้หมวกเราก็ไม่มีแต่ว่าเรารีบมาก
ผม
โอ
มีดม
้
ผมมีดม เดี๋ยวบูดแห้งเลยมันแตก
คน อ๋อ นี่ทุกคนดินแตกครับ
เจ๊นี่
โอ้ยหญ้าสิแปลนกับบัดนี้พาดดินแตกครับ
เนี่ยทั้งหมดเลยคิดดูอ่ะ
โอ้ยเยอะมากเลยเสือดูดิ
นั่นแหละ
โอ้ยเห็ด
ทำไมมันไม่อยู่กันเป็นดงขนาดนี้นะ
เพาะ อุ้ยตรงนี้นะช่างเห็ดเพาะเห็ดละโงกที่มันขึ้นนะ
นั่นแหละเสือก็จำได้ว่าปีที่แล้วมันเยอะก็เลยเดินมาดู
แต่ปีที่แล้วมันเป็นเห็ดละโงกไม่ใช่เหรอ
นี่ มันจะเบิ่งนี่
ใช่ปีที่แล้วเป็นเห็ดละโงก
นี่
มันจะเบิ่ง
ป๊าด
โอ้
โอ
ย
้
อย่าเสียงดัง
เป็นรังผึ้งเลย
เขาคิดว่าเขาอยู่ในป่าเสียงดังมีคนมาเก็บน้ำ
มาทางว่า
ไม่เลยหน่อย
ดูดิ เป็นแพเลยอ่ะ
ผมจะว่าเห็นเห็ด
เหมือนตุ๊กตาหากินแต่เหมือน
เห็นเห็ดปุ๊บให้เงียบไป
อ๋อไข่เล็กๆมันจะไม่เสียบอกป๊าบแกง
พา FC มาเบิ่งกัน
มันเป็นเชื้อไว้ต่อได้
โอ้มียังไหลไหมนี่
อ๋อ
นู่น
หลายแท้
พูด FC จะเบิ้ง
ว้าว ทุกคนเก็บเราเก็บแป๊บเดียวไม่ถึง2
ยอด
นาที2 วิเลยทุกคน เดี๋ยวจะเก็บ
ไปเหยียบเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ฮะ
นี่
เสือป๊อดดินมันแตกมันใช่หมดเลย
ดูดินี่ ที่ดินแตกเป็นเห็ดทั้งหมดเลยเนี่ย
ป๊อดอันนี้ไข่เล็กๆมันนะทุกคน
เสียดายเนาะเป็นที่พอฝ่ายเนาะ
เนี่ยไม่ให้เพาะฝ่าย นี่ทุกคนดู
เอ้ยมันมีเห็ดเพาะอะไรกับอะไรอ่ะ
เห็ดเพาะฝ้ายกับหนัง
เห็ดเพาะหนังกับเห็ดเพาะหนัง
อ๋อ
เพาะฝ้ายก็อร่อยเหมือนกันแหละ โอ้ไข่เล็กมันคิดเยอะมากนะเนี่ย
มันก็จะเป็นเชื้อที่นี่แหละครับ
เฮ้ย มืด เคยฟังนิทานอยู่บอก
ว่า
ทองคำอยู่ใต้หิน งัดหินก้อนนี้ออก
เดี๋ยวเอาโซนทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะเหยียบมัน
ทองคำอยู่ใต้หินดิ
จะเหยียบมันดอก
มันไหลมันน้ำไหลไปน้ำมันมาปูนเพราะว่าไอ้ผู้เหยียบไอ้ผู้เหยียบเหยียบยาเหยียบยา
ดู
เยอะมากเลยเสือแล้วตรงที่เสือไม่มีเหรอ อยู่ได้สอน
น่าจะมีนะเนี่ย น่าจะมีทุกตัวหย่อมหญ้า
หยอมหญ้าเลย
อืม
อุ้ยดินแตกเคิร์ฟ
โอ้ย
ทุกคน
จำเถอะ
ดินแตกเคิร์ฟ
โอ้โหแล้วมันลูกโตๆด้วยเนาะเม็ดโตมากเลย
ป๊า หยอมหญ้าหยอมหญ้า ถอนหญ้าได้งานนี้ โอ้ นี่จริงด้วยทุกคนเนี่ย บอลมางัดนี่ แดงสดๆ
เห็นไหม
ดูดิ นี่เห็นจะลูกไง
เวลาล้างยังไง
ก็ล้างลงน้ำไปแล้ว
มันจะเละไหมอ่ะ
ใคร
ไม่เละ
มันไม่เละเห็ดเพาะที่ไหนมันจะเละ
เพราะมันยังอ่อนไงมันเลย
แต่มือเราเนี่ยมันจะติดปั้นข้าวเหนียวไม่ได้ เพราะว่าเราทันขี้ตมแล้ววันนี้ ผู้มันสลัดเอาช้อนมาควักนะ ให้เราใช้มือ เยอะมากเฮ้ยแป๊บเดียว ป๊าบ
อืม
โอ้ อลังการงานสร้างมากเลย เต็มถุงแล้วเนี่ย
ตรงนั้นมีพวกมีกอง
โอ้ยดูแป๊บเดียวเต็มถุงแล้ว
นี่ ตรงนี้ไม่ควัดเลยปุ๊บนี่ เฮ้ย ควัดไปช้อน นี่ไงทุกคน เฮ้ย เฮ้ย หัวสิคิด
นี่แม่นี่จะยังเอาบุไปดี
ว้านี่ก็แม่นไปเลยนี่แม่นไปเลย ทุกคน
นี่อยู่ใกล้ๆบ่เอาเลยนั่นเอาใกล้ๆเลย
ป๊าด ไม่น่าเชื่อเลย น่าจะเต็มถุงหาโล ป๊าดเยอะมากเลยน่ะ
อืมอะไร
ทุกคนวิควัดออกมานี่ใช่หมดเลย
ยังพอแทงจืด
ควัดไม่เจอ โอ้ ทำไมอันนี้ ป้าดาพลาดไปได้ไงแล้วแกไปไหน
เรามาเบิ่งแล้ว
หลับ
เรายางอ้อมฮอดพุ่น
อ๋อหมกพอดเสือนี่มันไม่ใช่มัน
เราไปลงคลิปเมื่อกี้แล้วถ่ายคลิป
อ้าวนี่ไง
เป็นแผ่นเลยนะเนี่ย
นี่มันเป็นแผ่น
โอ้นี่ทั้งแผ่นเลยนี่นี่นี่
มันเป็นแผ่นเลย
นี่กองนี้ทั้งหมดเลย
ทุกคนดู
อ๋อ
ว้าวตอนนี้มันแตกๆใช่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
นู่นทั้งหมดทั้งกองนี่ละมั้งเนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทั้งโคนนี่เนี่ย
ยาวโอ้โหใช่หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวดึงหญ้าดึงหญ้ามันจะขึ้นพร้อมหญ้าไหม
แดด
โอ้ย
โอ้ย
ขาวเลย ขาวจั๊วเลย
เจ้าบอกว่าจะไปหากินไกลเดี๋ยวว่า
ให้ของคอย
ไปหากินไก่กินไก่เราเงื่อน
กินรอบงั้นเนี่ย
เออ
สุดยอดทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันไหลมาตามน้ำนะไอ้เชื้อเห็ดเผาะนะทุกคน
เจ้าก็แวงมานั่งผีเจ้าก็มานั่งเห็นว่าโอ้ย
นี่ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยดินมันแตกเนี่ยดินแตกขลุก
มันบอ อันนี้
จริงๆน่ะไหม
นั่น
ยันจอดับ
ไม่ต้องพัดแรงเลยเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ดินแตกตรงไหนใช่หมดเลย
ยังว่า
เต็มถุงเท่
จะเอาปลายช้อนมา
เต็มถุงแท้ๆทุกคนเอ๋ย
ไม่น้อยกับผมไปกัน
เห็ดเพาะ ตรงนี้กระถมได้ก่อนเพราะมันจะขึ้น อีกตรงนี้มันจะเป็นเห็ด
ไปล้างมันดิ
ละโงก
ปีที่แล้วตรงนี้มันมีเห็ดละโงกออกเยอะ
ได้ลงคลิปไหนก่อนวันนี้คลิปแรกของวันยังไม่ลงเลย
เช้านี่พี่ดูพี่เสือดูยังอยู่หน้าบ้าน
ว้านี่เยอะมากเลยเนี่ยเป็นโลกเลย
ดูแล้วเก็บแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
เทลงพื้นก่อนไม่ได้ถ่ายหน้าปกให้หน่อย แล้วหอบใส่ถุง
เก็บแล้วก็ไปทายหน้าปก ที่ออกแค่ขาด
ดูดิเชื้อมันเยอะมากเลยเนี่ยมันเป็นขนๆแล้วก็เชื้อมันเยอะมาก
เยอะมากเลย ไม่เห็นเห็ดเพาะฝ้ายมันจะเป็นแบบนี้แหละมันเป็นเหมือนมันมีเป็นลาของมันอยู่เป็นไอ้นี่ของมัน
เจ้าเลี้ยงจะโยนเป็น
นี่ หวดลงอีก
อ้าวคอยกลัวเสียหาย
ว้ายังมีลึกๆอีก มันบางมันจะบางกว่าเห็ดเพาะนา ที่สำคัญคือมันร้าวตรงไหนมันใช่ตรงนี้ใช่เลย
เนาะ มันแตกตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น
ร้าว ใช่แตกไหนขึ้นตรงนั้นเลย
นี่ไง
ฮ้อน ฮ้อนเนี่ย
บ่ฮ้อนมันเลยดอกจะไม่มีนี่แหละ
แม่นอยู่ นี่นะคะเราเจอเห็ดเพาะ
ว้านี่คือซอนเลย
สุดเยอะมาก
ขาดครึ่ง
เต็มถุงเลยนะทุกคน
ขาดครึ่ง
ยังไง
โอ้ยมันบอกไงตัวนี้ป๊าดหน่วย ว้าหน่วยเห็ดเพาะพี่น้อง
ก็แม่นนี่
ยัง
ฮะ
ก็แม่น
เยอะเลยเต็มถุงเลยเนาะ
ป๊าดหน่วยเห็ดเพาะ
สุดยอดมาก
ใหญ่เลย
เคยแกงกันกินข้างนาเนี่ย
โอ้โหตรงนี้มันไม่พลาดจริงๆทั้งเห็ดและโงกเห็ดเพาะ
ขอความ
ว่าไข่มันก็เต็มนะ แต่ว่า
โอเค
เราขุดมาอย่างนี้ไม่ตายเราขุดเราลากหัวมัน
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ แม่ที่แรกกันนะเดี๋ยวก็แห้ง